สวัสดีครับต้นครับ แล้วก็เราอยู่กับช่อง WAYTOGO วันนี้เรามาที่เขาน้ำฟ้ารีสอร์ท เมื่อกี้เราจอดรถเสร็จละ แล้วก็ลงมาเดินดูก่อนว่าวันนี้เราจะกางตรงไหน ก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้เรา ลงมาเดินดูละ จริงๆเขาน้ำฟ้ารีสอร์ทก็สามารถกางได้ตั้งแต่ ริมนู้นนะครับ แล้วก็ไล่มาไล่มาไล่มาตามธารน้ำมาถึงฝั่งนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปตรงที่จอดรถ อันนี้ผมจอดไว้ข้างบนแล้วก็เดินลงมา ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าระยะทางเนี่ย ค่อนข้างที่จะไกลจากที่จอดรถ ถ้าเกิดเราเดินจากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ ลงมาทางด้านหลัง ตรงนี้ซึ่งเป็นที่กางเต็นท์ระยะค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ ทางชันนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเนี่ย อาจจะต้อง กะดูแล้วกันว่าพ็อปแล้วก็เต็นท์ที่เอามาใช้อะครับ มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนเนาะเพื่อ จะได้สะดวก โอเค เมื่อกี้เราก็ไปดูที่มาละ เดี๋ยวเราจะไปกางด้านใน ตอนนี้เวลา 10 โมงคนเริ่มทยอยมากันแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เยอะมาก โอเค นี่นะครับ ก็รถเราจะจอดบริเวณตรงนี้ คุณขับเข้ามาจากทางนั้นนะครับ แล้วก็จอดรถตรงนี้ พอจอดรถตรงนี้เสร็จปุ๊บ เอาของ drop ลง ติดต่อทางด้านซ้ายแล้วก็เดินลงไปนะครับ ระยะทางก็ถ้าเดินเนี่ยก็ประมาณ 5 นาที จากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ไปที่กางเต็นท์ โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปกางกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ แบกของกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินไปที่เราเลือกกันเอาไว้ว่าเราจะกางตรงไหน เนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่บอก บริเวณลานกางเต็นท์เขาเนี่ยของเขาน้ำฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลย แต่ว่าวันนี้น้ำค่อนข้างจะขุ่น เมื่อคืนน่าจะฝนตกหนักครับ ก็จะกางริมอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ค่อนข้างจะร่มนะ แล้วก็ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆกับที่เราจะกาง เดี๋ยวผมพาไปชมห้องน้ำอีกทีนึงว่าสะอาดแค่ไหนเนาะ
ปกติแล้วรถจอดตรงนี้ได้นะลูกไม่ขนของใกล้ๆแค่มีลานจอดลูกใกล้ๆอ่ะ
อ้าวเหรอ อ๋อมันต้องขับวนไปเหรอครับ
ขับรถมาจอดนี่เลย
อ๋อโอเคได้ อ่ะเรียบร้อย จอดไกลเกิน เมื่อกี้พี่พนักงานบอกว่าสามารถจอดตรงนี้ได้ ใกล้ๆเลย เราก็โง่ไปจอดตั้งไกล โอเคเดี๋ยวเราจะกางกันตรงนี้แล้วก็มีน้ำอยู่ตรงนั้นนิดนึง ค่อนข้างสวย แต่วันนี้น่าจะลงเล่นน้ำไม่ได้ โอเคก็เดี๋ยวเรา เซตแคมป์เลยดีกว่าครับ รองเท้าออกให้หน่อยเลย จับบ้างก็ได้ไม่ต้องถ่ายนานขนาดนั้น ถึงบอก จริงๆอ่ะสองคนเว้ยแต่ว่าอยากได้รูป เอาขาตั้งกล้องป่ะ ถามจริง ไม่ขาตั้งกล้องอ่ะ ตอนนี้เราเซตเต็นท์เสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เดี๋ยวดู เนี่ยเพื่อนๆเราก็จะตั้งแคมป์กันในลักษณะที่ ตัวเต็นท์เราติดกับริมน้ำนะครับ เหมือนที่บอกไป โอเค <coughs> เนี่ย เราก็เซตกันง่ายๆอย่างนี้ และนี่ก็คือมุมมอง นี่นะฮะสวยมากคุณ เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำ เนี่ยฮะถ้าเกิดมาในช่วงที่ น้ำมันใสเนี่ยคุณสามารถกระโดดตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่วันนี้นี่มันค่อนข้างที่จะขุ่น เพราะว่าที่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าประมาณเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยฝนมันตกค่อนข้างหนักมันทำให้น้ำขุ่นนะครับเราก็เลยอาจจะ ลงเล่นตรงนี้ไม่น่าจะได้อาจจะต้องไปลงเล่นตรงนู้นนะครับน้ำมันก็จะใสกว่าตรงนี้นิดนึง โอเคเดี๋ยว ผมพาไปดูจาก อ๋อผมลืมบอกไปไอ้ตรงที่เขาบอกว่าที่จอดรถนะครับที่เจ้าหน้าที่เขาบอกที่จอดรถจอดใกล้ๆเต็นท์เราได้ก็คือตรงนี้ เนี่ยรถผมดำๆตรงนั้นไม่รู้เห็นเปล่าแล้วก็เข็นของลงมาตรงนี้ แล้วก็ drop ของเข้าเต็นท์ได้เลยนี่เต็นท์เพื่อนแล้วก็เต็นท์ผมอยู่ตรงนี้ โอเคทีนี้เราพาไปดูห้องน้ำว่าเราเดินจากเต็นท์ไปเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับโอเคไปดูกัน ลานที่นี่ค่อนข้างดีสะอาดแล้วก็ สงบร่มรื่นเกือบทั้งลานเป็นลานหินไม่ค่อยเละเทะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ อ่ะ โอเคเราเดินมาตรงนี้เป็นห้องน้ำ แบ่งเป็นห้องน้ำชายฝั่งนี้แล้วก็ห้องน้ำหญิงฝั่งนั้นนะครับ ส่วนที่ล้างจานต้องเดินไปอีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยพาไปดู โอเคมาดูห้องน้ำ ว้าวอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ ค่อนข้างที่จะเยอะมากกระจกบานใหญ่ห้องน้ำมี1 2 3 3ห้องน้ำแล้วก็3ห้องน้ำแล้วก็3ห้องสุขา ไม่มีโถปัสสาวะนะครับ โอเค นี่เหมือนที่บอกก็คือ ลงเล่นน้ำได้เลย สวยมากคุณ โอเค ก็เดี๋ยวขอไปพักก่อนแล้วก็ตอนเย็นค่อย หาอะไรง่ายๆกินกันวันนี้กะว่าจะสั่งกินที่ร้านนะครับ คงไม่ได้ทำอะไรวุ่นวายมากมาย ก็เดี๋ยวขอตัวไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็น เรียบร้อย เป็นผู้ประสบภัยกันเรียบร้อยครับ และนี่คือสภาพ เละ เละไปหมด คือช่วงที่เรามาเป็นช่วงที่ พายุมู่หลานเข้านะครับ ก็เละเทะ อย่างที่คาดและ น้ำ อุตส่าห์กะว่าจะเล่นซะหน่อย เหมือนจะเล่นไม่ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวลองเดินไปดู เผื่อเล่นได้ก็ขอสักนิดหนึ่งก็ยังดี สภาพเละเทะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว เล่นต่อฮะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณส่วนที่เป็นคาเฟ่ นี่นะฮะ นี่แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ที่เขาน้ำฟ้า ก็จะมี กาแฟอาหารสั่งได้ถึงตอนเย็น แล้วก็มีตู้น้ำขาย นี่แล้วก็เป็นที่นั่ง วิวดีมากเลยถ้านั่งตรงนี้ วิวดีมาก มีสระ
มีสระว่ายน้ำ
แล้วก็ <coughs> อัปเดตครับ ข่าวร้ายคือวันนี้สรุปเราไม่ได้เล่นน้ำกันแล้ว ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่แนะนำให้เล่น จะดีกว่า เพราะว่าฝนตกข้างบนค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็เขากลัวในเรื่องของน้ำป่าที่จะมา ก็ตามนั้นครับ อย่าไปดื้อเลย ไม่งั้นพี่เขาคงไม่เตือนหรอก แต่ เราอาจจะได้ไปเล่นสระว่ายน้ำแทน ทางพี่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมาบอกว่ามีสระว่ายน้ำให้เล่น คิดหัวละ50 บาท ก็เดี๋ยวเราไปดู ถ้าเกิดมันโอเคเราก็เล่นซะ เดี๋ยวผมพาเดินเลย เหมือนเดิม จากลานกางเต็นท์เดินขึ้นมาตรงที่จอดรถ ที่จอดรถเราไม่อยู่แล้ว เราย้ายไปตรงนู้นละ โอเค เดิน แล้วก็เขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ทะลุมาตรงนี้ ทะลุมาตรงนี้ โอ้ ก็ดีนะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะมืด ของเดี๋ยวอย่าตกอีก ก็ ใช่เราจะรู้ไป โอ้ สงสัยพี่ๆเขาน่าจะไปเล่นน้ำเหมือนเราแน่เลย อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นในส่วนของที่พักที่เป็นรีสอร์ท เพราะว่าที่เขาน้ำฟ้าเองเนี่ย เขาจะเป็นรีสอร์ทด้วย นอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์เขาก็มีรีสอร์ทเป็นของตัวเองสำหรับ ใครที่อยากมากางเต็นท์แล้วก็มีคนที่ไม่อยากนอนเต็นท์ก็นอนในรีสอร์ทได้ บริเวณพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง น่าจะตรงนี้ เดี๋ยว ตัดไปที่สระว่ายน้ำมันแล้วกันเนาะ อ่ะ นี่นะก็ เดินมาดูในส่วนของน้ำตกริมสุด สวย สวยมาก ถ้าเกิดเป็นช่วงน้ำใสๆนี่คงสวยสุดๆเลยอะแต่ว่าตอนนี้แบบ ดูคุณดู ไม่ไหวอะน่ากลัว แต่ตรงนี้คือไฮไลท์เลยแต่ว่ากางเต็นท์ยากนิดนึงมันจะมีแค่ตรงนี้ที่กางได้ แต่มันจะค่อนข้างที่จะเละ ลำบาก โอ้ จริงเขาสามารถทำได้นะ อืม
ว่าตรงนี้มันตัวเล็กมากเลย
สวยมาก
มากเลย
ก็เดี๋ยวขอเล่นน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตัดไปตอนเย็นอีกทีละกัน